ผู้ใช้ใหม่อย่าลืมสะสม สิบ บาท และลุ้นรับรางวัลมูลค่า หนึ่งร้อย บาท หลังจากนั้นสมาชิกที่สามารถเข้าร่วมบัตรขูดแล้วยังมีสิทธิ์ได้รับลอตเตอรี่คือได้รับเป็นสินค้าและเฮ็ดให้สมาชิกได้เปิดฟังก์ชันการได้รับคอมมิชชั่นจากลูกทีมภายใต้ผู้บังคับบัญชาสามระดับ ต่อไปรับชมวิดีโอสอนการดูโฆษณาได้รับค่าตอบแทน แล้วอย่าลืมเข้าร่วมชุมชนของเฮามีกิจกรรมทุกค่ำคืนให้เข้าร่วมสนุก อย่าลืม แจ้งสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมกิจกรรมแนะนำเพื่อนและเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มสิต้องติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าก่อนเพื่อแจ้งรหัสของเจ้าของเองก่อนเริ่มเทปการแนะนำ แจ้งแนะนำหลายเท่าใด รางวัลที่ได้ก็มากขึ้นเช่นกัน
แต่วันนี้มีอะไรจะบอกอ๋อ จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบ เธอดูเนียบ มาแบบพับเพียบ แต่เธอน่ะซัดเรียบเมียบทำมาฉันเครียด จะมีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบ เธอดูเนียบ มาแบบพับเพียบ แต่เธอน่ะซัดเรียบเมียบทำมาฉันเครียด Let's go Once broke my heart a room now oh เคยบอกจะรักเธอเพียงคนเดียว แต่ในสต็อกเธอมีไอ้เขียว ไอ้แดง ไอ้แบง ไอ้บอยแล้วไอ้บอสด้วย เออไอ้บอสด้วย ต้องให้ยอดช่วย